สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวแฟรงกี้ เดอยอง ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาเปิดทางเลือกให้แฟรงกี้ เดอยองสามารถย้ายออกจากทีมโดยสัญญายืมตัว เพื่อลดภาระค่าจ้างบางส่วนหรือทั้งหมด เปิดทางให้ลงทะเบียนนักเตะใหม่ก่อนเปิดซีซั่นบาร์เซโลนากำลังพิจารณาปล่อยแฟรงกี้ เดอยองย้ายออกจากแคมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสัญญายืมตัว หลังนักเตะปฏิเสธย้ายไปค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าทีมอซูกาน่าจะตอบรับข้อเสนอของแมนยูไปแล้วที่ 85 ล้านยูโร ทีมอซูกาน่าจำเป็นต้องลดเพดานค่าจ้างของนักเตะเพื่อลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play ที่เข้มงวดของลาลิก้าก่อนเปิดซีซั่น 2022-2023 แม้จะมีความพยายามขายแฟรงกี้ เดอยองเพื่อลดภาระค่าจ้างก้อนโตก็ตาม แต่มิดฟิลด์วัย 25 ปี ไม่ตอบสนองความต้องการของสโมสร นั้นหมายความว่าทีมยักษ์ใหญ่บาร์เซโลนาต้องปรับแผนด้วยการปล่อยแข้งชาวดัตช์ย้ายสังกัดด้วยสัญญายืมตัว แฟรงกี้ เดอยองตกเป็นเป้าสนใจของแมนยูไนเต็ดรวมถึงเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกซึ่งดึงดูดความสนใจของนักเตะเนื่องจากสองค่ายหลักได้ลงเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า แต่ทีมสิงห์น้ำเงินและทีมเสือใต้ไม่สามารถยื่นข้อเสนอได้มากเท่าทีมปีศาจแดง ดังนั้นบาร์เซโลนาจึงเปิดทางเลือกให้นักเตะสามารถย้ายออกจากแคมป์นูได้ เปิดทางให้สโมสรลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ ก่อนเปิดซีซั่นกับลาโยบาเยกาโนในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ